ก็ชื่อนะคะอาจารย์นะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพรทิพย์ศรีมงคลนะคะเป็นอาจารย์ประจำภาควิชาเกษตรและทรัพยากรนะคะคณะทรัพยากรธรรมชาติและอุตสาหกรรมเกษตรนะคะ ในวันนี้นะคะเราก็มีการเรียนการสอนนะคะรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในการผลิตพืชภาคปฏิบัติการนะคะสำหรับนิสิตในหลักสูตร ทรัพยากรเกษตรและนิสิตในหลักสูตรทรัพยากรเกษตรและการจัดการการผลิตนะคะสอง สองหลักสูตรนะคะซึ่งซึ่งจะต้องเรียนในรายวิชานี้นะคะเป็นวิชาแกนนะคะ วัตถุประสงค์ของรายวิชานะคะผลิตพืชหรือเราเรียกเราเรียกกันสั้นๆว่าผลิตพืชนะคะ ก็คือนะคะเพื่อให้นิสิตมีความรู้แล้วก็มีทักษะนะคะในเรื่องของการผลิตพืชนะคะเพราะฉะนั้นในรายวิชานี้นะคะเราได้แบ่ง หัวข้อนะคะทักษะในการเรียนเกี่ยวกับระบบการผลิตพืชนะคะออกเป็นสามระบบด้วยกันนะคะก็ประกอบไปด้วยนะคะระบบการผลิตพืชในแปลงปลูกนะคะระบบการผลิตพืชในโรงเรือนนะคะแล้วก็ในวันนี้นะคะที่เป็นเรื่องของระบบการปลูกพืชแบบไม่ใช้ดินซึ่งเทคนิคหนึ่งที่พวกเราใช้ก็คือการปลูกแบบไฮโดรโปนิกนะคะซึ่งวันนี้ก็จะได้ให้นิสิตนะคะได้ลงมือปฏิบัติด้วยตัวเองนะคะซึ่งในสัปดาห์ที่แล้วนิสิตได้ ฝึกปฏิบัติโดยการเพาะเมล็ดนะคะผักที่เขาได้วางแผนการผลิตนะคะด้วยตัวเองนะคะเพราะว่าในรายวิชานอกจากที่เราจะให้นิสิตสามารถผลิตพืชเป็นแล้วนะคะเขาจะต้องสามารถวางแผนการผลิตเป็นด้วยว่าผลิตไปแล้วจะสามารถเอาไปขายที่ไหนได้บ้างนะคะเพราะฉะนั้นนิสิตจะต้องสามารถ ทำได้อย่างครบวงจรนะตั้งแต่การเป็นผู้ผู้ผลิตนะคะแล้วก็ การเป็นผู้จำหน่ายนะคะสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลผลิตของตัวเองได้ด้วยนะคะ